สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกท่านครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน สวัสดีไปทาง FC นะครับผมทางใกล้ทางไกลนะครับผม สวัสดีไปทางไทยและต่างประเทศครับ สวัสดีไปทางเจ้าของงานครับ สวัสดีไปยังแฟนๆรถขุด ทีมงานชูโชคทุกคนครับผม วันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาดูนะครับผมโคกหนองนาโมเดลในพื้นที่3ไร่ครับ ของพี่ธีรวัฒน์นะครับผม สั่งตรงมาจากกรุงเทพครับยังไม่เห็นหน้าเห็นตานะครับผมเห็นแต่ภาพร่างมาเราก็มาขุดให้ได้ครับผม กับโคกหนองนาโมเดล3ไร่ขนาดใหญ่ครับผมมาดูภาพมุมสูงกันครับ โอ้โห สุดยอดของความสวยครับผม แปลงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปโมเดลให้ดูครับ เจ้าของงานออกแบบเองครับผม ใส่ระยะใส่ความสูงใส่ระดับ ออกแบบทางเข้าทางออกเองเรียบร้อยครับ แปลงนี้เดิมเป็นท้องนานะครับผมทีมงานเรามา จัดการวางผังนะครับผมให้ตรงตามวัตถุประสงค์ของทางเจ้าของงานครับ โดยช่างเชษฐ์ชูโชคครับผม กับ คู่หูครับผมเจ้าเต็มใจครับ จัดงานแปลงนี้นะครับผมทำอยู่ทั้งหมด1สัปดาห์ครับผมพื้นที่3ไร่ครับ ขึ้นดินสูงมากเลยนะครับผมเดี๋ยวผมพาดูนะครับผม ในส่วนที่เห็นตอนนี้คือดินที่อยู่ด้านในนะครับผมสูงจากระดับดินเดิมประมาณ2เมตรครับพื้นที่สร้างบ้าน ส่วนพื้นที่รอบข้างครับบางจุดนะครับผม1เมตรบางจุด1เมตร50นะครับผมแล้วแต่นะครับผมในส่วนของขนาดและความสูงที่เจ้าของงานออกแบบให้ครับ ในส่วนของข้างคันนะครับผมที่เราเห็นนะครับผมนี่ ก็รถสามารถวิ่งได้ครับแมคโครสามารถเดินแต่งได้นะครับผมเดี๋ยวผมพาเดินไปข้างล่างนิดนึงนะครับผม เราจะเห็นว่าความสูงของงานนั้นนะครับ สูงมากเลยทีเดียว เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆครับ สระ freeform ครับผม มีหลายรูปทรงนะผมไม่ว่าจะเป็นรูปของ infinity นะครับผมไม่ว่าจะเป็นรูปของเลข8นะครับผม infinity ก็คือเรื่องของโชคลาภเรื่องของการเงินนะครับผมเรื่องของความมั่งคั่งแบบไม่มีที่สิ้นสุดครับ เลข8ก็เป็นอีกเลขหนึ่งที่เป็นเลขมงคลของประเทศจีนเนาะคนที่มีความเชื่อทางเชื้อสายจีนนะครับผมจะเชื่อว่าเลข8เป็นเลขที่มงคลนะครับผมแปลงนี้ก็ได้ทั้งความมงคลและก็ความสวยงามเข้ามารวมกันนะครับผมเจ้าของงานออกแบบได้สวยมากเลยครับความลึกอยู่ที่4 เมตรครับผมว่าในจังหวะที่น้ำมันเต็มน่าจะสวยมากเลยทีเดียวนะครับผม ต่อมาสระทุกสระนะครับผมจะเชื่อมต่อกันนะครับผมโดยคลองนะครับผมความกว้างประมาณ5 เมตรครับแต่ละจุดมีความลึกต่างๆกันไปครับ ทุกจุดที่เราสังเกตได้นะครับผมจะเห็นเป็น สะดือน้ำที่มีน้ำออกแล้วเนาะสวยมากเลยนะครับ ท่านใดนะครับผมที่มีพื้นที่ลักษณะเดียวกันกับที่ผมได้ ถ่ายลงให้ดูนะผมสามารถ นำไปเป็นไอเดียนะครับผมในการทำงานของท่านได้นะครับผม สวยมากเลยนะครับช่างเชษทำไว้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นรูปมุมสูงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นภาคพื้นดินนะครับผมเดินดูตรงไหนก็สวยนะครับ ทางลูกค้าหรือว่าทาง ผู้ผ่านไปผ่านมานะครับมาเห็นก็บอกโอ้ ไม่เคยเห็นงานแบบนี้เลยนะครับผมอีกทั้งผมคิดว่าเป็นเพราะเจ้าของงานนะครับออกแบบมาได้สวยมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวงกลมที่มันเชื่อมต่อกันเนาะเรื่องของความลึกแต่ละ step สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับผม ประกอบกับฝีมือนะครับผมและประสบการณ์ของทีมงานขุดของเรานะครับผมจึงสามารถสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้ท่านออกมาดูได้อย่างที่เห็นนะครับผม สถานีต่อไปของทีมงานเราครับ ไปที่อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษครับผมดินแดนสามสอครับผมสอเสือสอละซาสอสลา สอเสือสอสลาสอฤาษีนะครับผม นะครับนี่ก็เป็นบ่อขนาดใหญ่ครับเส้นผ่าศูนย์กลางของบ่อวงนี้นะครับผมอยู่ที่20 เมตรครับตามในแบบเลยนะครับผม ลักษณะของบ่อลูกนี้จะเป็นบ่อทรงกลมขนาดใหญ่ไอ้บ่อวงกลมขนาดใหญ่นะครับผมทำเป็น3ตะพัก3 step เลยจะดูเหมือนไม่ลึกนะครับผมแต่ความลึกที่ท่านเห็นนี่คือ6 เมตรนะครับ ดูเหมือนไม่ลึกใช่ไหมครับ เพราะว่านะครับผม step ที่เราทำนะครับผมมันจะช่วยให้เราผ่อนคลายสายตามองไม่เหมือนมันลึกนะครับนี่แต่ความเป็นจริงแล้วอยู่ที่6 เมตรนะครับผมดูระดับของน้ำใต้ดิน ระดับของน้ำผิวดินนะครับผมขออภัยครับ เจ้าของแปลงนี้เป็นวิศวกร ธรณีวิทยาด้วยนะครับผมพูดผิดนี่ต้องขออภัยนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณคุณพี่ธีรวัฒน์นะครับผมที่ให้ความมั่นใจกับทีมงานเรานะครับผม เป็นแปลงแรกแปลงเดียวที่ผมเคยเจอนะครับผมตกลงราคากันนะครับผม โอนเงินมาเต็มจำนวนเลยไม่รู้ทีมงานจะทำงานดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้นะครับผมแต่ขอบคุณความไว้เนื้อเชื่อใจของพี่ธีรวัฒน์ที่มีให้กับทีมงานครับทีมงานเราทำเต็มที่ทุกงานครับผมไม่ว่าจะเป็นงานไหนครับ ขอแค่มีงานให้เราทำครับเราสัญญาว่าทุกงานที่เราทำจะทำอย่างเต็มที่ครับผม สวยมากเลยครับผม ก็ส่งงาน 100% ครับผมสำหรับงานตรงนี้เนาะก็จะเหลือการแมคโครเก็บรายละเอียดด้านบนนิดนึงนะครับผมปรับพื้นที่ให้เรียบนะครับผมปรับพื้นที่ให้เรียบเล่นงานให้สวยนิดนึงนะครับผมความสวยงามของแปลงนี้นะครับผมอยู่ที่ลวดลายอย่างวิจิตรของเจ้าของแปลงเลยนะครับผมความสูงนี่โอ้โห ต้องยอมรับว่าดินที่ได้เยอะมากเลยนะครับผม ระดับดินเดิมถมขึ้นไป2 เมตรเลยนะครับผมยิ่งแปลงนี้นะครับผม โอ้โห น้ำเต็มแปลงเลยนะครับผมน้ำเต็มเลยนะครับ ความลึกอยู่ที่4 เมตรครับผมนู่น นะครับตรงนี้เดิมเป็นบ่อนะครับเป็นบ่อเก่าเรา ขุดให้บ่อเก่านะครับผมคาบกันนะครับหรือว่า intersect กันกับบ่อเก่าโอ้ใช้ศัพท์แบบคณิตศาสตร์มากเลย intersect กันกับบ่อเก่านะครับ ก็คือมีส่วนหนึ่งส่วนใดของบ่อเดิมและก็บ่อใหม่ที่เป็นส่วนที่ซ้อนทับกันนะครับผม ภาษาคณิตศาสตร์เนาะ <laughs> แล้วก็ในส่วนของนะครับผมสิ่งที่ท่านเห็นด้านหน้าก็คือคลองขนาดใหญ่นะครับผมใหญ่ขนาดไหนครับ6 เมตรครับผม คลองตรงนั้น6 เมตรลึก 2.5 เมตรนะครับผมใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับผมมันจะสวยมากเลยถ้าเกิดว่าในพื้นที่ตรงนี้มีน้ำเข้ามาเติมเต็มเนาะ เต็มทั่วนี่โอ้น่าจะแบบว่าอลังการงานสร้างอย่างสุดๆเลยทีเดียวนะครับผม ช่างเชียดทำดินหล่นแล้วเนี่ย <laughs> ทำดินหล่นข้างนี้แล้วเนี่ย <laughs> นะครับ ดินเป็นก้อนนะครับผมดินเป็นก้อนเป็นไขเป็นก้อนเป็นเหมือนรอยไถนะครับผมการเก็บงานก็จะมีกลิ้งมีหล่นลงนะครับผม ตอนเราขุดแล้วก็ทำให้สะอาดที่สุดนะครับผมก่อนส่งงานนะครับ นี่สวยมากเลยนะครับผมกำลังไล่เก็บงานนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมขอบคุณ FC ทุกท่านที่สนับสนุนทีมงานเรามานะครับผมขอบคุณทุกคนทุกกำลังแรงใจเลยนะครับผมที่มีให้กันกับทีมงานนะครับผมที่คอยสนับสนุนคอยกดไลค์คอยคอมเมนต์คอยกดแชร์นะครับผมวันนี้ผมหวังไว้เป็นอย่างยิ่งนะครับผมว่างานแปลงนี้จะ ถูกใจลูกค้าแล้วก็หวังว่างานตรงนี้ผลงานชิ้นนี้นะครับผมจะสามารถนะครับผมทำให้ลูกค้าได้อยู่ในพื้นที่แปลงนี้ได้อย่างมีความสุขเนาะจะปลูกอะไรก็ขอให้เกิดดีขอให้เจริญเติบโตดีๆนะครับผมแล้วก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสำหรับที่แปลงนี้นะครับผม หลายๆแปลงนะครับผมที่หลุนชูโชคเข้าไปทำมานะครับผม ทีมงานก็เริ่มมีการปลูกต้นไม้ครับมีการลงน้ำบาดาลนะครับผมมีการ ต่อไฟโซลาร์เซลล์เนาะสำหรับการอยู่อาศัยเนาะก็พยายามทำให้ครบทั้งปัจจัย4ของเรานั่นแหละนะครับผม เดี๋ยวก่อนจะปิดคลิปนะครับผมพาเดินไปดูแมคโครเก็บงานอีก 1% สุดท้ายนะครับผมสำหรับงานแปลงนี้แล้วนะครับผมก็คืองานทำถนนทางเข้านะครับผม นี่ห่างจากทางเข้าประมาณ5 เมตรนะครับผมทางเลี้ยวเข้ามาดูเหมือนจะนะครับผมสูงกว่าถนนอยู่นิดนึงนะครับ โดยช่างเชษนะครับนี่ ไล่เก็บ slope ครับผม ขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณจากใจเลยนะครับผมขอบคุณคนส่งข้าวส่งน้ำนะครับผมขอบคุณคุณป้านะครับผม น้องของพี่ธีรวัฒน์เนาะนะครับผมที่มาส่งข้าวส่งน้ำทีมงานดีมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินนะครับผมเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับผมเรื่องของการ มาเขาเรียกว่ามาดูแลเนาะตอนเช้าตอนเย็นก็มาดูแลกันนะครับผมทีมงานขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ครับยิ่งทีมงานมีคนส่งข้าวส่งน้ำครับยิ่งแต่มีกำลังใจในการทำงานนะผมไม่ต้องพะวงในที่อยู่ที่กินนะครับผม ขอแค่นะครับผม ทีมงานเรานะครับผมมีน้ำจิตน้ำใจนะครับผมมีไมตรีจากลูกค้านะครับผมทีมงานเราก็ขอสัญญาว่าจะทำงานนะครับผมให้ออกมาดีที่สุดเลยนะครับผม ก่อนจะจากกันไปวันนี้ครับขอ เขาเรียกว่าขอโชว์ภาพมุมสูงสวยๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมหลังจากเก็บงานเรียบร้อยนะครับผมประกอบกับเสียงดนตรีเพราะๆนะครับผม ในฉบับแบบฉบับของอีสานบ้านเราครับผม ไปแล้วครับอย่าลืมดูกันต่อให้จบครับสำหรับคลิปนี้หลุนชูโชคนะครับผมแล้วก็ช่างเชษเจ้าเต็มใจนะครับผมไม่มีอะไรแล้วนะครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ จากกันไปด้วยครับด้วยบรรยากาศของภาพมุมสูงสวยๆนะครับผมของทีมงานชูโชคทวีทรัพย์ครับช่างเชษชูโชคเจ้าเต็มใจแล้วก็หลุนชูโชคไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย